สวัสดีครับ วันนี้ได้ของมานะครับ จาก Shopee นะครับ เดี๋ยวไว้มาแกะดูกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มา พร้อมขาตั้งกล้องนะ มีขาตั้งกล้องมาแล้วนะครับ หลังจาก 80 กว่าคลิปนะครับ คนอื่นในโลกเขามีกันหมดละ อันนี้เราเพิ่งมีนะฮะ แล้วก็มีของนะครับ มาแกะกล่องมาอวดนะครับ นี่ Reebok ไม่ทราบว่ารุ่นอะไรนะฮะ ก็ซื้อมาตอน 6 เดือน 6 นะครับ ของShopee นะครับ เซลล์เหลือ 221 บาท ใช้ส่วนลดไป100แล้วก็ใช้ส่วนลด ส่งฟรีไปอีก แล้วก็ใช้ coin เรา1 coin ก็เหลือ 120 บาทถ้วนนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มีซิปข้างหลังนะครับ ไม่หนานะ บางเลยอะ เหมือนว่า ใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะเอามาดูกัน เป็นของแท้นะครับนี่ Reebok.com นะครับ นี่ราคาก็ 490 นะครับ ลดแล้วก็ เหลือ 221 นะฮะ มันเป็นช่วง flash sale แคมเปญ6 เดือน 6 นะฮะ นี่นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัทไทยท็อปสปอร์ตจำกัดนะครับ อยู่ แถวคลองสานนะครับ โอเค ก็มาดูด้านในกันนะฮะ กระเป๋าก็จะประมาณนี้นะครับ บางๆนะ ใช้เก็บของแบบเล็กๆน้อยๆตอนไปตลาดขี่มอไซค์อะไรอย่างเงี้ย เก็บของจุกจิกนะฮะ ใส่กระเป๋าตังค์ได้กระเป๋าตังค์ได้หนึ่งอันกระเป๋าตังค์เล็กกระเป๋าตังค์ใหญ่ลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เล็กๆนะฮะ ผมไม่พกอะไรเยอะแยะ เพราะว่า กระเป๋าตังค์ ดีๆ ก็เอาไว้ก่อนไม่ใช้นะฮะ บางๆ minimalist นะฮะ แล้วก็มี แอลกอฮอล์สเปรย์นะครับ ใส่ไป เราก็อาจจะใส่อะไรที่เป็นผ้าๆได้ แบบพับๆได้นะฮะ เสื้อยืดบางๆอย่างเงี้ยได้หนึ่งตัวนะครับ หรือร่มสั้นๆ ประมาณหนึ่งนะฮะ มาดูความกว้างกันดีกว่านะ เดี๋ยวดูความกว้างกันสักครู่ นี่นะครับ เดี๋ยววัดกันเลยนะ ว่าประมาณนะฮะ คร่าวๆนะครับ เอาคร่าวๆนะ ประมาณเท่าไหร่23เนาะ23แต่มันพองขึ้นมาได้อีกนะฮะ ความหนาก็ อ่ะ ตีไปซะ6นะฮะ บวกลบนะครับ ความสูงก็ ประมาณ12นะครับผม ข้างหลังลองใส่ มือถือนะฮะ ประมาณ 6.8 นิ้วนะฮะ iPhone ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้นะ ใส่เข้าไป ได้ครับ แต่คิดว่าฝนตกแรงๆไม่น่าจะรอดนะฮะ แต่ได้ประมาณหนึ่งดีกว่า เป็นกระเป๋าผ้าเนาะ ครับ เนี่ย ก็ Reebok นะครับ เพิ่นมันเจอสีนี้นะก็เลยต้องซื้อสีนี้แล้วก็ดันไปเจอสีดำที่หลังก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามีสีดำอยู่แล้วของฟีล่า อันนี้ก็คงใส่อะไรที่แบบ เล่นๆอ่ะ เนื้อผ้าธรรมดานะครับ เฉยๆบอกเลยว่าเฉยๆนะฮะ แต่ใช้งานได้แน่นอนนะครับ สายคล้องก็ ยาวอยู่เนาะ ยาวอ่ะ นี่นะครับมีเข็มขัดให้ด้วย สายคล้องเขาปรับเอานะครับ แล้วแต่รูปร่างนะฮะ คิดว่าน่าจะ ได้เยอะอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ สีสวยครับได้ทั้งชายหญิงนะครับ แต่เข้าไปดูในเพจของใน Shopee ของ Reebok Official เนี่ยตอนนี้กำลังหมดอยู่นะ ของหมดอยู่นะครับ ก็ เนี่ยไว้ใส่ดินสอไปสอบอะไรเงี้ยคนที่ไม่อยากพกเลย สายชาร์จดินสอหูฟังอะไรเงี้ยแต่ถ้ามี ซองซิปอะไรเข้าไปแยกวัตถุหน่อยก็จะดีมันจะได้ไม่ชนกันไม่ เวลามันโคลงเคลงมันจะได้ไม่ชนกันนะฮะ ก็จะดีแบบเป็นกระเป๋าเล็กๆจัดระเบียบรอบหนึ่ง แต่โดยรวมก็พอใจนะครับเพราะว่า100 กว่าบาทบางคนถ้าเขามีคอยมากๆเนี่ย เขาก็จะลดได้มากขึ้นนะฮะ เอาเป็นว่าก็เป็นของแท้ ที่ซื้อได้โดยไม่ต้องตัดสินใจนานนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ กับคลิปแรกที่มีขาตั้งกล้องอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ก็พยายามเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย